Get away to save the world.
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย ทนไม่ไหว Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนตรงแต่งและเป็นต้องสู้ชีพต้องชีวิต ให้สู้ให้ปัญญาครับ อยากยืนบนโลกให้สุดแรงจะล้มจะลุกจะแหลกจะเลวจะคืนจะขมต้องอึดต้องทน ยังไม่ตาย จะในละมิดชุบชีวิตกระตุกความฟิตให้ปึงปังดึงดังขึงขังทุกทาง ให้ชีวิตมีพลัง จงเข้มแข็ง Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนตรงแต่งและเป็นต้องสู้ชีพพร้อมชีวิต สู้ให้มันงานครับ อยากยืนบนโลกที่มันโหดร้าย จงเข้มแข็ง อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นต้องสู้ชีพกับชีวิต ให้สู้ให้มันหยัดยัด อยากยืนบนโลกให้สุดแรงปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นต้องสุดขีดกับชีวิต ให้สู้ให้มันหยัดยัด
เอาละพักพวกไปต่อ
สวัสดีครับกับผมพลทหารเกียงศักดิ์ชุมพู่ครับ
ก็ผมพลทหารไตรภพพงษ์โอชา
ครับผมพลทหารกรนายอ่อนพงศ์ครับ
พลทหารวิรยุทธ์จิตโพธ
ครับผมพลทหารสปอร์ติ้งเจนครับ
ผมพลทหารรัตนากรเยี่ยมหนุนเต้าครับ
ครับผมพลทหารนิธิวุฒิบุญอา
จับครับ
จับครับ
สมัครครับ
สมัครครับ
จับครับ
จับมาครับ
สมัครครับ
ความรู้สึกก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารตอนจับได้เลยเนี่ยรู้สึกยังไงวันแรกที่จับได้เลยอะ
ใจวิวเหมือนกันครับตอนนี้เริ่มชินแล้ว
เครียดนิดหน่อยครับ
ก็หวั่นๆใจหน่อย
กังวลไหม
กังวลครับ
กังวลว่าเขาจะฝึกหนัก
แปลกครูเขายังอยู่กับเราก็สบายใจ
มีกังวลนิดหน่อยครับคนที่บ้านชอบพูดว่าแบบโดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้ก็เลยกังวลว่าจะโดนไหมครับ
แล้วพอเข้ามาเป็นจริงๆแล้วรู้สึกยังไง
มันตรงกันข้ามเลยครับ
ได้รับการดูแลยังไงจากหน่วยฝึกบ้างคะ
ดีครับเขาดูแลดีมากเลยครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
ไงโลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะจ๋า
หนักไปไหม
ก็ชิวๆ
ก็รู้สึกดีอยู่ครับ
กลัวไหมกลัวว่าแบบจะฝึกหนักอะไรอย่างนี้
ไม่ครับ
รู้สึกดีครับ
ดีขึ้นไม่ดีขึ้นครับฝึกหนักใช้ได้อยู่ครับ
ทำยังไงหลังปลดไป
ก็ ทำงานเหมือนเดิมครับกลับไปทำงานดูแลครอบครัวเหมือนเดิม
ทำอาชีพต่อพ่อครับก็ขับไมคโคร
เรียนต่อครับมหาลัยครับ
จะเปิดอู่ซ่อมรถครับ
ประสบการณ์ที่ชอบคือตอนยิงปืนครับ มันแบบดูระทึกแถมสนุกเลยครับ
ซ้าย 25 Uncle Baker 1 ซ้าย 25 ลด 50 ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ปืนเนี่ย
เตรียมตัวว่าจะไปสอบนักเรียนนายสิบต่อด้วยวางแผนไว้
ครับ
ทำไมถึงอยากไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบ
อยากรู้ความสามารถของตัวเองครับ
ครับผม
ฟิตอยู่
ครับผม
วิ่งวิดพื้นดึงข้อ 50ครับ
90
ได้ก็ไป
ผมพลทหารภูริพัฒน์เงินทอง จบม.3 มาจาก นครสวรรค์ครับ จับครับ จับใบดำใบแดงมาครับ
ครับกับผมพลทหารนพดลพรหมโชติจังหวัดพิษณุโลกครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ สมัครหน้างานครับ
สมัครเลย
ครับ
เพราะอะไรถึงสมัครเข้ามา
อยากเป็นนักเรียนในสิบครับ
เรามาเพราะคุณต้องการยอดยอดยอดฝีมือครับผม
ว่าอยากมีการงานที่มั่นคงแล้วก็ได้สวัสดิการให้แก่ครอบครัวครับ
อัจฉริยะนายตอบโต้ได้เฉียบสุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา
ตาม skill ครับผมแล้วก็ ตอนเย็นก็จะมีการ test ร่างกายออกกำลังกายครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็100%เต็มครับ
ผม พลทหารทัพพิสิทธิ์พิมพ์ประสาทครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ จับสลากนะครับ
แล้ววางแผนยังไงเกี่ยวกับการเตรียมสอบนักเรียนในสิบคะ
ตอนแรกก็กะว่าจะไม่เป็นแต่ค่าลองดูเรื่องค่าสวัสดิการต่างๆครับทั้งแม่ทั้งพ่อก็ได้แบบค่ารักษา การเทสร่างกายการติวอีก
พลทหารธวัชชัยสีขาวครับจังหวัดอุทัยธานีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ จับฉลากครับ
ผมพลทหารชาคิดถนอมเงินครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ปวช3ครับ
จับ ใบดำใบแดงเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผมพลทหารจิรวงศ์ว่องประเสริฐชัยครับ เทคนิคอุทัยครับ จับใบดำใบแดงครับ
ผมพลทหารกิตกรศักดิ์วัชระชื่อเล่นชื่อกายครับพิษณุโลกครับโรงเรียนกีฬาอบจแพร่ครับจับใบแดงครับ
พลทหารทิตพันธ์จันทร วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีครับ
ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตา
กับผมพลทหารธนวัฒน์งามยิ่งมหาลัยราชภัฏพระนครครับ มาจากจังหวัดอุทัยธานีครับ จับใบดำใบแดงมาครับ
ผมพลทหารกอล่าแก้ววังทรัพย์ครับ โรงเรียนนครชุมวิทยาครับพิษณุโลกครับ นครไทยครับ สมัครมาครับ อยากเป็นครับ อยากลองเป็นดูครับ
ผมพลทหารรัฐธรรมนูญคุ้มสุขครับ นครสวรรค์ครับ จับใบดำใบแดง
ผมชื่อณัฐวุฒิ บุญศิริครับ มาจากจังหวัดอุทัยธานีครับ จับใบดำใบแดงครับ
ความรู้สึกตอนที่จับได้นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึก เศร้านิดนึงครับ
เสียใจครับ
กังวลใจมากเลยครับกลัวว่า จะเป็นเหมือนอย่างที่เคยได้ยินเล่าๆกันมาประมาณนั้นครับ เป็นงานการซ่อม การฝึกที่มันหนักอะครับ
ดีใจครับแรกๆก็กังวลอยู่ครับหลังๆมาก็ปรับตัวได้แล้วครับ
ยังไม่พร้อมครับยังไม่รู้ว่าต้องมาเจออะไรครับ
ฉันมาทำอะไร
ช้าๆนิดนึง ครับ ไม่อยากได้ใบแดง กลัวจะฝึกหนักครับ
ซ้ายตบลงไปแรงๆเนี่ยกระแทกลงไปแรงๆซ้ายกลัวขาหักอะกลัวขา
นิ่งไปเลยแล้วแบบพูดอะไรไม่ออกทหารจะต้องแบบ รุนแรงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเห็นตามข่าวเงี้ยครับ
เสียใจนิดหน่อยครับถึงทางบ้านครับ
ขาอ่อนครับ
ตื่นเต้นครับไม่กลัว
รู้สึกยังไงบ้างพอได้รับเข้ารับการฝึกแล้ว
รู้สึกมีวินัยขึ้นครับแล้วก็มีการตรงต่อเวลาครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงครับ
มีความ เปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยอยู่บ้าน ธรรมดาไม่มีระบบระเบียบอะไรพอเรามาเข้ามาใน ครอบครัวทหารก็ รู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเยอะครับในการกินการนอนการเข้าแถวไม่ว่าอะไรต่างๆครับก็เป็นระเบียบทุกอย่างครับ
ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มีระเบียบวินัยมากขึ้นจากเป็นคนนอนตื่นสายก็ตื่นเช้าครับ
ครับเป็นคนละอย่างกันเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะฝึกหนักมากกว่าที่คิดไว้ แต่พอมาฝึกจริงๆอีกแบบหนึ่งเลยครับ
มันไม่เหมือนที่คิดไว้ครับคิดไว้คือฝึกหนักเหนื่อย
ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเข้ากับกองทัพได้ดี จริงๆมันก็ไม่ยาก แค่ทำเตียงให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนตรง คอยตอบคำถามทุกครั้งว่า ครับจ่า
เข้าใจไหมครับจ่ากองร้อย
ฝึกเช้าบ่ายก็อบรม เหมือนเรียนปกติครับ
มันก็ต่างจากที่ ในข่าวในโซเชียลครับอย่างแรกคือเราคิดว่าหนักเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่อง ร่างกายแบบค่อยๆปรับตัวไปทีละนิด
ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับ
ไม่เหมือนที่เราเสพข่าวมาครับครับผมคนละเรื่องกันเลยครับที่หน่วยฝึกเขาดีมากครับ
มันก็หนักตอนพักก็พักเลยครับ
ภูมิใจครับ ครั้งแรกในชีวิต
พ่อแม่ภูมิใจมีลูกผู้ชายเอาการเอางานเอาเรียน
ประสบการณ์ที่ประทับใจที่ฝึกในห้องการฝึก
ประสบการณ์ที่ชอบคือ ได้รู้จักเพื่อนแล้วก็มีความสามัคคีมากขึ้นครับการยิงปืนครับว่าผมไม่เคยยิงเลยครับแล้วก็เป็นการยิงครั้งแรก
ยิงปืน
เดินทางไกลสนุกอยู่ครับ
ชอบเรื่องระเบียบครับมีความสามัคคี
มีระเบียบวินัยเยอะขึ้นครับได้ออกกำลังกายนะครับ เพื่อนก็เยอะขึ้น
พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บมีเพื่อนเลยทำให้เรารู้สึกว่าคลายกังวลการใช้ปืน การเดินการเกี่ยวกับยุทธวิธีต่างๆครับ สนุกครับแต่มันก็มีความเหนื่อยถ้าเรามีอารมณ์ร่วมกับมันมันก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ประทับใจเพื่อน ครับที่คอยช่วยเหลือกันครับไม่ทิ้งกัน ครับ
จากวันนี้ มีเรา และนาย
มีฝึกเกี่ยวกับ บุคคลท่ามือเปล่าครับแล้วก็ท่าอาวุธครับผมยิงปืนก็สนุกดีครับไม่เคยยิงครับครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ
ได้ ระเบียบวินัยครับ
มีวินัยตื่นเช้าครับ ยิงปืนครับ ชอบปืนครับ
ยิงปืนครับ
แล้วหลังจากที่จะปลดประจำการไปแล้วจะไปประกอบอาชีพอะไรต่อ
ก็กลับไปค้าขายครับ
ขายของครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนเดิมครับ
กลับไปทำงานบริษัทเหมือนเดิมครับ
ไปทำงานมีผมเรียนไฟฟ้ามาครับ
ฝากอะไรถึงพ่อกับแม่
ไม่ต้องห่วงครับอยู่นี่สบายครับ
จะไปเรียนปวสช่างไฟต่อ
มาให้หมดบ้านเลยนะครับเพราะว่าคิดถึง อยากให้มาดูการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของพวกเราด้วยครับมันก็ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่อะไรมากครับมันก็ เป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดีครับ
ถึงเสมอครับแต่สบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่คิดถึงนี่คิดถึงใครก่อน
ถึงพ่อถึงย่าครับ แฟนไม่มีครับ
กลับไป ทำร้านซ่อมรถต่อครับ
ทำงานโรงงานครับ
อยากขอบคุณที่มาช่วยเหลือครับ ที่เอาอาหารแห้งมาให้ครับ ขอบคุณทัพน้อยครับ
อยากจะขอบคุณของที่ช่วยเหลือครับเพราะวันนั้นน้ำเพิ่งยุบด้วยครับถึงคอมีปู่กับย่าแล้วก็พ่อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ